ตื่นขึ้นมาเช้านี้ หน้าบวมมากนะคะ หน้าบวมแบบ ตาบวม บวมมาก จริงๆนะคะ ก็คลิปนี้พี่นีจะมาเล่าถึงความฝันนะ ไม่รู้ว่ามันน่ากลัว หรือไม่น่ากลัวนะคะ ก็คืออยากจะมาเล่าความฝัน เพราะว่า มันเคยฝันแบบนี้แต่มันเป็นเวลาที่เนิ่นนานมาแล้วนะคะ นานมากนะคะ นานตอนสมัยที่เส้นโลหิตแตกเนาะ แล้วตอนนี้เออ เราก็ดันมาฝันอีกนะคะ มาฝันเอาตอนเออ ตีสี่นะคะ ตีสี่ครึ่งเกือบตีห้า คือว่า ตอนกลางคืนนอนไม่หลับนะคะ หลับไปแล้วนะคะ แล้วก็ตื่นมาใหม่ ตื่นมาใหม่แล้วก็ เดิน เดิน แล้วเราก็เหมือนกับ ง่วงนะคะ ง่วงจัดนะคะ กะว่าจะตื่นขึ้นมาแล้วว่าจะไม่นอน พี่นีว่าจะไม่นอน แต่ เราก็จับนู่นจับนี่ เอาเตารีดขึ้นมานะคะ ว่าจะรีดผ้า แต่อยู่ๆง่วงนะคะ ง่วงแบบ ง่วงแบบง่วงแบบง่วงแบบว่าเออง่วงนอนนะคะ ง่วงแบบ จะต้องนอนนะคะ แบบอยากหลับนะคะ อยากอยากหลับแบบ อยากหลับนะคะ แล้วพอเราหลับนะคะนะ พี่นีก็ฝันนะคะ ฝันว่า ฝันไปว่าเออ ไม่มีเงินติดตัวเลยนะ ไม่มีเงินติดตัวเลย แม้แต่บาทเดียวนะ ไม่มีเลยนะ ก็ ในความฝันว่ามีคนเขามาบอก คนแก่มาบอกนะว่า คนแก่มาจากไหนก็ไม่รู้เนาะ เขามาตามพี่นีเขาบอกว่า ให้ไป เคลียร์นะ กลับไปเคลียร์ ที่เอ่อ ให้ไปเมืองอะไรก็ไม่รู้นะคะ ให้ไปเมือง แต่ว่าต้องขึ้นรถไฟไปนะคะทุกคน ต้องขึ้นรถไฟไปมันจะเป็นเมืองอะเหมือนเมืองลับแลเมืองที่ไม่มีใครรู้จักนะคะทุกคน แต่ว่าให้พี่นีขี่รถไฟไป ขึ้นรถไฟไป ตรงเลยนะคะ ตรงในความฝันนะ เพื่อจะไปเคลียร์นะ เคลียร์ เคลียร์ปัญหา เรื่องราวเก่าๆ เมื่อในเมืองลับแลนะคะทุกคน ก็ในเมืองลับแล ให้ให้เคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ <laughs> ก็คือจะเล่ายังไง มันฝันมันฝันนะคะแบบว่ามันฝันลอยไปนะมันลอยไป ตอนนี้พี่นีไม่มีเงินเลยนะคะที่จะค่ารถแต่เขาบอกว่าไม่ไม่ไม่เสียค่าเดินทางนะคะแต่แต่ว่าเราจะไปเสีย ตอนสุดท้ายนะคะตอนสุดท้าย ให้เตรียมเงินไป แค่ พอดีนะแต่เขาไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเท่าไหร่นะคะมีเท่าไหร่เราก็ให้ ถือไปเนาะ พี่นีก็ ไม่มีเงินตอนนี้ก็คุยกับเลโอลูกคนเล็กบอก แม่จะต้องไป เออเคลียร์ เรื่องราวในเมืองลับแล แม่ไม่รู้ว่าเมืองอะไรเขาบอกให้แม่ขี่รถไฟช่องสามนะคะ ช่องสาม ในเวลาเท่านี้เท่านี้นะคะทุกคน แล้วก็ ไม่ต้องลงสถานีไหนนะคะเพื่อว่าขึ้นยาวเป็นรถไฟเขาจะไปยาวนะคะ จะไปยาวลูกชายเขาก็ให้เงิน แบงค์สีแดงนะเหมือนจะเป็นแบงค์ร้อยบาทบ้านเราเนาะลูกคนเล็กเร็ว จะให้แม่ติดกระเป๋าไปสามร้อย สามร้อยบาทนะคะ ตังสามร้อยบาทมันจะเป็นสีแดง แจ้เลยนะพี่นีก็เอายัดใส่กระเป๋าไป ก็คือการเดินทางของพี่นี พี่นีก็ไปถึงสถานีรถไฟนะคะแต่ มันเหมือนว่ารถไฟอ่ะ มัน ทางที่เราจะไปขึ้นรถไฟอ่ะ เราเหมือนว่าเราจะไปสายนะคะพี่นีจะไปสายแล้วตอนนี้เออ มันรถมัน จะออกหรือมันจะมาหรือมันยังไม่มานะคะคือว่าไม่ คือว่าเราจะมีเวลาขึ้นรถไฟประมาณสามนาทีนะในความฝันพี่นีไปแบบ ไปสาย พอพี่นีไปแล้วตอนนี้มันจะเป็นทาง รถไฟนะคะที่ว่ามันจะไม่มีทางให้พี่นี ไม่มีโอกาสให้พี่นีไปข้าม ขึ้นรถไฟนะคะบอกคือว่าปิดหมดนะคะสถานีปิดหมด สถานีรถไฟปิดหมดก็คือว่าเราต้องข้าม ข้ามทาง ทางรถไฟอ่ะข้ามทางรถไฟที่เรา ทางเดียวนะคะทางเดียวที่เราจะไปขึ้นรถไฟขบวนนี้เนาะ แล้วตอนนี้ พี่นีก็หาทางเนาะไปถึงสถานีรถไฟ แต่ไม่รู้ว่ารถไฟสถานีมันเป็นยังไงเออมันเป็นสถานีนะ แล้วตอนนี้พอพี่นีไปถึงนะคะไปถึงสถานีรถไฟพี่นีก็ ไปเออยืนกระลั่งกระเลนะแล้วว่าจะเราจะทำท่าไหน ที่จะข้าม ทางรถไฟสองรางนี้ไปให้ถึงช่องที่สามนะรางที่สาม พี่นีก็เลย บอกโอ้รถยังไม่มาด้วยเนาะสงสัยรถเอ่อขบวนนี้มาสายนะคะคงจะมาสายแต่ว่าพี่นีเห็น เห็น พอถึงเวลารถไฟจะออกนะพี่นีเห็นรถไฟคือเขามาช้าประมาณ สี่หรือห้านาทีนะรถไฟ พี่นีก็บอก แล้วเราจะทำยังไงที่เราจะข้ามทางรถไฟตัดไปนะมันอันตรายเนี่ยเดี๋ยวรถมันจะรถไฟถ้ามันมามันจะทุ่มเราเนาะเราเขาไม่ให้ข้ามนะมันข้ามมันก็จะอันตรายเนาะแต่การที่ว่าเราจะไม่ถ้าเราหาทางเราก็จะขึ้นรถไฟเที่ยวนี้ไม่ได้เขาบอกว่า เขาจะไปเมืองลับแลไปเมืองนี้เราจะต้องขึ้นรถไฟขบวนนี้นะคะทุกคน พี่นี ก็กลัวไม่ทันเนาะก็คิดว่าเออ ถ้าเราไม่ได้ไปวันนี้ เราไปวันหลังก็ได้คิดนะ เออวันจันทร์นะคะให้พี่นีไปวันจันทร์นะ แต่เผอิญ เออเขากั้นนะคะเขากั้นทางไม่ให้รถไฟวิ่งนะคะเขากั้นไว้ให้พี่นีข้ามนะคะ พี่นีก็เออดีเนาะ แปลกใจเนาะทำไมเออ เขากั้นนะคะเขากั้นให้พี่นีเดินนะพี่นีก็เดิน ตัดไปได้เนาะคือเขามีไม้กั้นนะสองข้างเลยนะคะกั้นแล้วทางเออจากที่ว่ามันเป็น ทางรถไฟนะคะทางรถไฟเป็นทางรถไฟเป็นเหล็กเหล็กเหล็กนะคะ พอเสร็จแล้วเขากั้นมันก็เลยกลายเป็นทางที่ว่า เออเราสามารถเดินได้สบายนะคะทุกคนพี่นีก็ข้าม ข้ามทางไปแล้วก็ไปขึ้นรถไฟขึ้นรถไฟเนาะ แล้ว เราก็ไปได้ที่นั่ง ตรงเออ เกือบข้างหน้ารถไฟนะคะเกือบข้างหน้ารถไฟเราก็จะเห็น ทางนะคะทางที่รถไฟเขาวิ่งไปเนาะ แล้วตอนนี้เออ ในความฝันของพี่นีว่า ตอนที่ว่ารถไฟอ่ะ เขาจะ ตีโค้งเนาะเขาจะตีโค้งแบบตีโค้งหน้าหวาดเสียวมากๆเลยนะ แล้วตอนนี้เออ เขาก็ให้พี่นีรัดเข็มขัดคาดเข็มขัดนะคะ เออ ในความฝัน มีคนบอกว่ารถขบวนเนี้ย มันเป็นขบวนสายมรณะนะคะทุกคน ขบวนสายมรณะ ถ้าเกิดว่าไต่ไม่ดีนะคะไต่รถไฟไต่ไม่ดีนะ จับไม่ดีหรือว่า ก็สามารถที่ตกลงเหวนะคะร่วงลงเหวได้นะคะ พี่นีก็กลัว <laughs> ในความฝันก็กลัว ก็เสียงมานะคะเสียงเสียงพูดนะเสียงพูดแต่พี่นีไม่เห็นตัวนะไม่เห็นตัวคนพูดเขาก็บอกว่าถ้ามีคน ที่ว่า ดวงแคล้วคลาด มากับรถไฟขบวนนี้นะคะ ดวงที่ว่าเออแคล้วคลาดนะคะยังไม่ถึงเวลา ไปนะคะหนึ่งคน ก็จะสามารถ ไม่ให้รถไฟขบวนนี้ ตก ตกเหวนะคะรถก็จะไต่เหวนะไต่แล้วก็โค้งโค้งแล้วก็เอียงนะคะเอียงเอียงเอียงหน้าหวาดเสียว ในความฝันของพี่นีก็คิดว่า เอ๊ะแล้วมันเกาะได้ยังไง มันมีแม่เหล็กเหรอทำไมมันมันเหมือนตีลังกาโค้งนั่นเราเอียงนะรถไฟเอียงนะ รถไฟก็จะไต่ แบบเอียงไปนะ ผู้คนเขาก็เตรียมตัวนะในในรถในรถไฟอ่ะคนเต็มนะคะคนเต็มขบวนรถไฟก็เลยคิดคนบนรถไฟก็เตรียมตัวแล้วนะคะว่า ถ้ารถไฟตกก็คือทุกคนก็จบนะคะไม่ไม่ไม่มีไม่มีชีวิตเหลือนะคะในในความฝันของพี่นีเนาะ แต่เผอิญรถไฟตีโค้งไปได้นะคะก็รถไฟไม่ตกนะคะรถไฟก็ต่อไปในความฝันของพี่นีก็หลับไปนะหลับมันแบบว่า รถไฟขบวนนี้ ในเรื่องของความจริงนะคะเออในเรื่องของความจริงว่าเออคนพูดเล่าอยู่ในหูพี่นีนะบอก รถไฟขบวนนี้ ถ้าในเมืองมนุษย์นะคะถ้าเมืองมนุษย์เป็นเรื่องจริงก็จะใช้การเวลาเดินทาง สามวันนะคะทุกคน สามวันแต่อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ของเมืองลับแลนะคะเวลามันก็จะต่างกันนะมันก็จะเป็นจากสามวันก็จะเป็นเออสามเดือนนะคะทุกคน สามวันก็จะเป็นเวลาสามเดือนนะคะเป็นของเมืองลับแลนะการเดินทางนะคะ พี่นีก็หลับนะหลับไป บนรถไฟเนาะก็เหมือนว่าเราหลับไปจนให้มันถึงปลายทางนะให้มันถึงให้มันถึงปลายทาง พอเราตื่นขึ้นมานะคะตื่นขึ้นมาเขาก็บอกว่าถึงแล้วนะคะถึงเมืองที่ว่าเราจะต้องมา พี่นีก็จะต้องมาต่อนะ ต่อ เออไปสแตมป์สมุดนะคะไปสแตมป์สมุดต่อ ต่อชะตาชีวิตนะคะ ว่าเราจะได้อยู่หรือเราจะได้ไปก็คือว่า ตอนแรกพี่นีก็ไม่เข้าใจนะในความฝันว่าก็ให้พี่ ไปเคลียร์นะไปต่ออะไรนะ แล้วตอนนี้เออ พอเรารถไฟไปถึงนะคะ เราก็จะมี เออ ผู้คนที่แบบว่าไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะคะทุกคน คนจะไม่แต่งตัวจะไม่มีเสื้อนะคะ จะมีกางเกงข้างล่างแต่เออ เสื้อข้างบนจะไม่มีนะไม่ได้ใส่เสื้อส่วนใหญ่นะคะ ส่วนส่วนใหญ่ก็จะถ้ามีก็จะมันเหมือนมีเสื้อมอห้อมนะคะ ทุกคนมีเสื้อเป็นเสื้อมอห้อม พอพี่นีไปถึง เขาก็บอกว่า ให้พี่ พี่นี เดินต่อไปนะคะ เดินต่อไปแล้วก็จะให้ไปสอบถามคนว่า ไปเอาเออไปขอสมุดเขานะคะ สมุด สมุดแค่มีบัตรประชาชน เอ่อวันเดือนปีเกิด บัตรประชาชนของพี่นีว่าพี่นีเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เออ หมดอายุชีวิตไข อายุไขหมด หมด วันไหนนะคะ เขาจะต้อง ตรวจนะคะ ตรวจเออดู เออวันเดือนปีเกิดของพี่นีเนาะ แต่ในความฝันพี่นีก็กลัวเนาะก็หาบัตรประชาชนเนาะบอกเอ๊ะเรามานี่ เราเอาบัตรประชาชนมาหรือเปล่านะแต่เผอิญมีไปนะมีไป เราก็เดินไปเนาะ แล้วอยู่ๆก็ไปเห็นป๋าเหล่นะคะ ไปเห็นป๋าเหล่จอดรถ รออยู่เนาะ จอดรถรออยู่ ก็ถามป๋าเหล่ว่า อ้าวเธอมาได้ยังไงพี่นีก็พูดนะ เธอมาได้ยังไง ป๋าเหล่แกก็ยืนรอ แกก็บอก เธอจำไม่ได้เหรอ เธอจำไม่ได้เหรอเมืองเนี้ยที่เราเคยมาเมื่อชาติปางก่อนนะชาติก่อนๆนะนะที่เราเคยมา เออเออเราเคยมานอน ตรงศาลานะครับศาลาที่เป็นเก่าๆนะคะเก่ามากที่นี่ก็จะเล่าไม่ถูกนะมันจะเป็นโรงแรมเก่าๆนะคะมันเหมือนบ้านเมืองเก่าๆแต่สวยนะคะ สวยมากนะ เป็นเออไม่สูงนะคะแต่ต่ำๆแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือน เมืองเก่าๆนะเมืองเก่าๆแต่สวยวิวสวยมากนะคะ แล้วตอนนี้ อ้าวเหรอฉันเคยมาแล้วเหรอ แกก็บอกเราเคยมาเราเคยมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้เราเคยอยู่ เที่ยวร่วมกันเรามาอยู่ตั้งนานเธอจำไม่ได้เหรอเออเออป๋าเหล่พูดอย่างนี้เนาะ บอกเหรอฉันจำไม่ได้พี่นีก็พูดฉันจำไม่ได้ แล้วตอนนี้ เขาเออ คนคนนั้นเขาก็ถือส่งสมุดมาให้พี่นีเนาะ สมุดที่จะให้ เขาสแตมป์ว่า พี่นีจะอยู่ตรงนี้หรือว่าจะได้กลับนะคะจะได้กลับ คือว่าจะอยู่ที่เมืองลับแลนะเขาเรียก ในความคิดเมืองลับแลที่คนธรรมดาไปไม่ถึงนะคะแต่พี่นีเข้าไปนะ ก็จะเล่าอย่างไงล่ะ พอเสร็จเออ ป้าเลเขาก็บอกว่า ตอนนี้พี่นีก็บอกป้าเลรอนะคะให้ป้าเลรอ รออยู่ตรงนี้เพราะพี่นีจะเอาสมุดเดินไปให้เขาสแตมป์นะคะ ป้าเลเขาก็ชี้ทางว่าเธอเดินไปนะเธอเดินตรงไปเลย ฉันไม่สามารถไปส่งเธอได้ป้าเลพูดนะ พี่นีก็เลยให้แกรอพี่นีก็ถือสมุดกับบัตรประชาชนนะคะเดินไปแล้วตอนนี้ มันสวยเหลือเกินนะคะทุกคนมันมีสายรุ้ง บอกโอ้โห สวยเหลือเกินฉันอยากจะเก็บภาพนะคะพี่นีเดินไปเนาะ ก่อนที่ว่าเพราะว่าเขายังไม่เปิดนะคะเดินไปพี่นีก็ไปเอ่อรออยู่หน้าทำเนียบนั้นนะ สถานที่ที่ว่าพี่นีจะเข้าไปสแตมป์สมุดนะคะ พี่นีก็ ยืนรอแล้วพี่นีก็มองโอ้ยทำไมมันสวยงามเหลือเกินสวย สวยมากๆเราจะถ่ายภาพเอาไปลง YouTube นะคะทุกคน แต่สิ่งที่มันไม่คาดคิดนะคะเพราะพี่นีจะจับกล้อง ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นว่าเหมือนพายุ ลมฝนนะคะ แบบว่ามันจะมีแบบ สิ่งที่มันน่ากลัวนะคะมันจะเกิดขึ้น พี่นีก็ ไม่เก็บนะฟ้าก็ร้องนะคะฟ้าร้องเป็นสีแบบเปลี่ยนสีคล้ำมืดน่ากลัวนะคะน่ากลัวจากที่สวยเหลือเกินนะคะ มันก็กลายเป็นน่ากลัวนะคะมันก็กลายเป็นว่าเปลี่ยนแบบว่าน่ากลัวมากนะคะจากความสวยก็กลายเป็นการที่แบบโอ้โหแบบ แบบมัน ฟ้าทุกอย่างมันแบบว่าเราอยู่ในในเหตุการณ์แห่งความน่ากลัวเราก็อยู่คนเดียวเนาะ เราจะทำอย่างไงนะคะพี่นีก็เอาโทรศัพท์นะคะยัดใส่กระเป๋าเอาไว้ แล้วพอเสร็จนะคะทุกคน พี่นีก็กะว่าจะวิ่งไปหาป๋าเหล่นะคะแต่มันไปไม่ได้นะคะมันมีพายุงวงช้างนะคะพายุเอ่องวงช้างนะ มานะคะมาตรงดิ่วมาหาพี่นีเลยนะคะทุกคน พี่นีมันเอ่อพายุงวงช้างนะก็คงใหญ่ใหญ่ ประมาณหนึ่งเมตรนะคะฟ้างนะคะแล้วก็สูงเข้าอุโมงค์นะคะ คือว่ามาเร็วมากนะคะแล้วก็ พี่นีก็จะวิ่งไปข้างๆพี่นีก็ไปไม่ได้นะไม่ทันนะคะพี่นีก็เลยหมอบนะคะ หมอบแล้วก็ยกมือไหว้พระแม่ธรณีนะคะทุกคน กราบพระแม่ธรณีพี่นีก็หมอบลงติดพื้นนะคะ แล้วพายุงวงช้างก็ผ่านพี่นีไปนะแล้วพี่นีมันก็ดังวู้ อยู่ตรงหูพี่นีนะ พี่นีก็ในความฝันของพี่นีนะคิดว่าถ้าเกิดว่า สะดุดตัวพี่นีพี่นีก็ต้องปลิวนะก็ต้องไปปลิวไปนะคงจะแบบไม่เหลืออะไรนะคะทุกคน แต่ในความที่ว่า เสียงวิววิวมาพี่นีก็เออในความฝันพี่นีก็ไหว้พระแม่ธรณีนะคะ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเจ้าขา เออถ้าลูกยังไม่ถึงคราวก็ ขออย่าให้ลูก มีพิษภัยตรงนี้เลยเพราะว่าลูกของพี่นีก็ยังรออยู่ เพราะเลโอรอแม่อยู่นะคะในความฝันเนาะ แล้วก็ก้มอยู่แต่เราก้มติด ติดกับพระแม่ธรณีนะติดพื้นนะรอให้พายุผ่านไปนะคะ คือพายุมาเป็นสายเนี่ยนะหมุนติ้วมาเลยนะคะหมุนติ้วนะคะทุกคน พี่นีก็บอกว่าป้าเหล่รออยู่ <laughs> ป้าเหล่เขารอพี่นีอยู่แล้วก็ลูกอีกนะคะพี่นีก็ไหว้นะ แล้วพอ สุดสิ้นเสียงพายุนะคะมันก็ หลายชั่วโมงนะใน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 ความฝันของพี่นีเนาะ มันก็หลายชั่วโมงนะเพราะว่าว่ามันมืดนะคะเปล่าเสียงพายุลมมันผ่านไปเนาะ มันมันไม่ได้ยินวูบวูบมันพี่นีก็มืนตานะคะมืนตาขึ้นมาพี่นีก็มืนตาตัวเองก็ เหมือนว่าเราอยู่ในน้ำนะคะอยู่อยู่ในทะเลนะคะอยู่ในน้ำ เราก็จับดูมันก็จะเหมือนมีกรวดนะมีมีจับพื้นดูมันก็เหมือนจะมี มีกรวดมีอะไรนะคะแต่ว่าเราเหมือนก็เราอยู่ในน้ำนะคะ พี่นีก็โผล่น้ำมา พี่นีก็คิดอ๋อ น้ำไม่ได้ท่วมหัวนะคะน้ำมันก็แค่เออ เออเท่าเออเลยกระตุ่มนะเลยกระตุ่มเราประมาณ ประมาณครึ่งศอกนะคะน้ำพี่นีก็ไหว้พระแม่ธรณีนะคะแล้วก็ไหว้พระแม่คงคาขอขอบพระคุณ แต่ในนี้เหตุการณ์ที่ว่าเออท้องฟ้าสว่างก็จริง แต่ว่าพี่นีมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน มันจะเป็นฝั่งทะเล เรามาอีกฝั่งหนึ่งคือพายุพาเรามานะคะคือไหลตามพายุมามามาอยู่ฝั่งแม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่ง คือว่าถ้าเราจะกลับไปฝั่งที่ป๋าเหล่รอ เราจะต้องขึ้นเรือ หรือว่า ใครที่สามารถที่จะพาเราไปได้เพราะว่าเราไปกลับไม่ได้นะคะทุกคน พี่นีกลับไม่ได้ พี่นีก็ เดินนะเดิน เดินต่อมาก็ไปเจอเออ มีร้านนะร้านขายของแบบสมัยโบราณมากนะคะ ก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งกับผู้ชายที่เขาถอดเสื้อ พี่นีก็ชี้เออผู้ชายคนนั้นเนาะพี่ดูอ้าว ผู้ชายที่อยู่ตรงเอ่อตรงที่พี่นีจะไปสแตมป์ไม่ใช่เหรอทำไมเออ ตรงที่ แล้วเออพี่นีมายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผู้ชายคนนั้นบอกไม่ใช่ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นคือว่าพี่นีมาอีกฝั่งนึงนะคะมาอีกฝั่งถ้าจะกลับก็จะต้องมีค่าเดินทางนะคะค่าเดินทางพี่นีก็บอกว่า ฉันไม่มีเงิน ฉันมีอยู่สามร้อยนะคะสามร้อยบาทที่ลูกชาย ลูกชายให้นะลูกชายให้ติดตัวมา แล้วตอนนี้เออ ผู้ชายคนนั้นเขาบอกว่ารอก่อนนะ รอก่อนอาจจะไม่คิดค่าเดินทางหรือว่าอาจจะคิด ค่าเดินทางก็จะแพงมากเนาะกำลังจะหาเรือที่ว่าจะข้ามพาพี่นีข้ามไปส่งตรงจุดที่ป๋าเหล่รอนะคะทุกคน พี่นีก็บอกไปส่งฉันด้วยเถอะฉันฉันอยากกลับนะคะฉันอยากกลับนะคะฉันอยากกลับ แล้วพอผลสุดท้ายผู้ชายคนนั้นเขาก็ บอกว่า คงจะกลับไม่ได้หรอก หาเรือให้ไม่ได้นะคะก็พี่นีก็บอกเอ้าแล้วทำไมคนอื่นเขาไปได้เขาบอกว่า มันเออคนอื่นที่เออเรือมันกำลังจะไปอ่ะทำไมเขาไปได้นะคะก็คือบอกอันนั้นเป็นเป็นเรือของเขาแต่เรือของพี่นีมันจะต้องลำใหญ่นะคะที่จะกลับนะ ลำเล็กๆไปไม่ได้นะผ่า ผ่านมรสุมไม่ได้นะเพราะว่า กลางทางเราไม่รู้นะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็เดินมานะคะเดินมาบอกสามีเขาบอกว่าเอาแกไปส่งหน่อยฉันหาเรือได้แล้วผู้หญิงคนนั้นเนาะ เออมันเป็นเมืองลับแลเนาะเขาบอกว่าฉันหาเรือให้เขาได้แล้วไปส่งเขาหน่อย แล้วตอนนี้ เราก็ได้กลับนะแล้วมันเป็นเรือเหมือนเรือ เรือใบนะคะทุกคนเรือเหมือนเรือสลัดนะเรือใหญ่มากนะ พี่นีก็เกาะนะเกาะเรือ โหนมานะคะเกาะเกาะ เกาะ ก็เดินไปนะก็เห็นป้าเหล่ ป้าเหล่ก็ยืนอยู่นะแกแกยืนอยู่ตรงเอ่อรถนะคะรถที่แกจอดนะคะ พี่นีก็ ก็ก็ก็ กำลังจะเล่าบอกแกว่าฉันไปหลายวันที่ฉันไปหลายวันนะคะคือว่าฉันไปเจออะไรนะคะ ป้าเลเขาก็ ยืนอยู่นะคะ พี่นีก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าแกเนาะแกก็จับมือพี่นีพี่นีก็ว่ากำลังจะเล่าเหตุการณ์แกฟังพี่นีก็ตื่นนอนขึ้นมานะคะ ทุกคน อันนี้คือเหตุการณ์ความฝันของพี่นีพี่นีก็ตื่นนอนมา เวลาแปดโมงเช้านะคะ ทุกคนแปดโมงเช้าก็ไม่เคยได้นอนแบบ เออตื่นมาจากตีสี่ฝ่าๆนะคะ ก็หลับยาวนะคะยาวมาถึงแปดโมงเช้าวันนี้พี่นีก็มาเล่า เรื่องความฝัน แบบนี้ให้ฟังนะคะก็คือว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไงนะคะในความฝันอันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ก็เอาความฝันมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะอายุมั่นขวัญยืนค่ะ สวัสดีค่ะ